ทำไมมันช้าจังวะ
เฮ้ย เร็ว
ไอ้พวกนี้ ท่าทางต้องเป็นคนร้ายแน่เลย ทำอะไรอยู่วะเนี่ย เดี๋ยวก็ตายกันหมดหรอก โอ้ช้าจังเว้ย
เฮ้ย แยกย้ายกันไป หาคนแกให้เจอ ไป เดี๋ยว เฮ้ย ไปดูดิ
มิงกะละวะสเมงอีเติ้ง ดำได้เกิ้งปังปลด
เฮ้ย นางนี่เป็นพวกต่างดาวนี่หว่า ไม่ใช่เว้ย ไป
บางสะเปิง ออนละเกิ้ง อ๋อ
ภาษาอะไรวะดำดึกปึ้งพวด เอ้า เบอร์ก็ใช่ดีหว่า ไม่ได้โทรผิดสักหน่อย
มาเร็วพี่
เฮ้ยไอชาติ เอาอย่างนี้เลยเหรอ
ให้ข้าไปกระสบนี่นะ
ใช่พี่ นี่มันเป็นหนทางเดียวที่เราจะรอด นอนลงไป
เอ้า มาแค่สองคนเหรอ
พี่ชาติกับพวกที่เหลือกำลังตามมาจ้ะ พี่ไก่เอารถไปรอได้เลย
ได้ไป
ไปพี่ไป
เฮ้ย เดี๋ยว
มีอะไรเหรอครับ
ศพใครเนี่ย ขอดูหน่อย
เดี๋ยวก่อนครับพี่ ตามกฎของโรงพยาบาลเนี่ย ผมคงให้พี่ดูไม่ได้หรอกครับ มันผิดกฎ
แต่ข้าต้องพิสูจน์ถอยไป
ทำไมไม่รอฉันก่อน พ่อจ๋า
เฮ้ย ศพจริงๆว่ะ
ไปเร็วพี่ ไปเร็ว
เอ้า แล้วไอ้ไข่ล่ะ
อ๋อ มาขออยู่ดองลิเกไม่มากับพวกเรา
เอ้า แล้วมันจะอยู่ได้ไงคนเดียว
ไม่รู้
หนทางไปดงพญาไฟเนี่ยมีแต่อันตราย ผมว่าพี่ไข่คิดถูกแล้วครับ
พวกพี่ๆไม่ต้องห่วงหรอกจ้ะฉันเชื่อว่าพี่ไข่เอาตัวรอดได้
พวกเรารีบไปกันดีกว่าครับ ขืนอยู่ที่นี่ต่อไปเนี่ย อาจจะไม่รอด
เอางั้นก็ขึ้นรถดิขึ้นรถเร็วๆ
ไปดิ
เฮ้ย พวกมันหนีไปแล้ว
โทรหาพี่เคนเลยพี่
ว่าไง
พวกมันหนีไปแล้วครับพี่เคน
ฉันใกล้ถึงโรงพยาบาลแล้ว พวกมันไม่รอดแน่ พวกแกรีบตามมันไป
ครับ เฮ้ย ไป
BUGABOO อินเตอร์